สวัสดีค่ะนะคะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะสำหรับ EP นี้เนาะเราจะมาเรียนไพ่ยิปซีกันต่อนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะนะคะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะชัชรภูน้ำซับนะคะ วันนี้นะคะใครนะคะมีใจจะมาฟังเนาะเชิญเลยค่ะนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ Subscribe ไลค์แชร์ให้แม่ฟ้าด้วยกดกระดิ่งกลิ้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 งด้วยนะคะ ถ้าอยากจะดูส่วนตัวนะคะ 0925190545 ดูโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์จีน โหราศาสตร์พม่า และก็ดูไพ่ยิปซีค่ะนะคะ เช็คชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้นะคะว่าเลขรอบตัวเลขมงคลคืออะไรนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้อยู่ดีหรือไม่อย่างไรนะคะ โอเคค่ะ มาเรียนกันต่อเลยเนาะสำหรับคนที่ follow อยู่นะคะ ที่ติดตามแม่ฟ้าอยู่นะคะไพ่ใบต่อไปนะคะ เราจะมาดูความหมายของ X of Pentacles นะคะ X of Pentacles นะคะ เป็นไพ่รูปดาว 5 แฉกนะคะไพ่ใบนี้นะคะ โดยความหมายหลักๆแล้วนะคะ ใครหยิบไพ่ใบนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าจะมีความขยันหมั่นเพียรนะคะ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะนะคะสำหรับสถานการณ์ทางด้านการเงินนะคะ การถ้าหยิบไพ่ใบนี้ได้ในสถานภาพทางด้านการเงินนะคะ ก็บอกได้ว่าจะได้รับจากการรางวัลจากการพากเพียรของตนเองนะคะ ทางด้านการงานนะคะ คนที่หยิบไพ่ใบนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นค่อนข้างสูงค่ะนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในไม่ช้าด้วยค่ะสำหรับความรักนั้นนะคะ ถ้าหยิบไพ่ใบนี้ขึ้นในตำแหน่งของความรักแล้วก็นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความหลงไหลได้ปลื้มนะคะ หลงไหลในตัวแฟนนะคะ ก็ฟุ้งฟิ้งอะค่ะนะคะ แล้วก็ทางด้านสุขภาพนะคะ ถ้าหากได้ไพ่ใบนี้แล้วนะคะ ควรปลีกเวลาไปหาเวลาการพักผ่อนบ้างนะคะ นะคะ อย่าเครียดมากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จะมีไอเดียใหม่ๆขึ้นมานะคะ ใน หน้าที่การงานส่งผลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ บอกได้เลยความวุ่นวายต่างๆนะคะ ถ้าหากมันเกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของสุขภาพนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าควรไปพักผ่อนค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับทางด้านการเรียนนะคะ ถ้าหากใครได้ไพ่ใบนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะ การเรียนกำลังจะไปได้สวยค่ะนะคะสำหรับไพ่นะคะ ใบนี้เนาะก็จบเพียงแค่นี้ค่ะนะคะ X of Pentacles ค่ะ ใครได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าดีงามเจ้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ไฟฟ้าเด้อนะคะ ติดตาม EP กันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ